สวัสดีครับพบกับป๋ามีนะครับวันนี้อยู่ในช่วงของป๋าจะมาสอนนะครับอ่าจากเพลงที่ฟังไปเมื่อตะกี้นะครับนั่นก็คือเพลงลอยกระทงนะครับและก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะของวันลอยกระทงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ป๋ามีจะมาสอนเพลง ลอยกระทงนะครับอย่าลืมนะครับป๋ามีนบอกหนึ่งท่อนแล้วกดพอสแล้วไปซ้อมกันนะครับ ฟังวรรคที่หนึ่งกันก่อนนะครับวรรคที่หนึ่งเดี๋ยวป๋ามีนจะเป่าให้ฟังก่อนนะครับ ซอนซอนมีซอนลาโด ดูนิ้วนะครับ นี่ ซอนซอน มี ซอน ลา โด อีกทีนะครับ ซอนซอนมีซอนลาโด เดี๋ยวป๋ามินจะเป่าให้ฟังนะครับ อ่า โอเคงั้นกดพอสแล้วซ้อมเลย วรรคต่อไปนะครับเดี๋ยวป๋ามินจะเป่าให้ฟังนะครับวรรคต่อไป เรโดลาซอนมีอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เปิดนิ้วโป้งนะครับ เร โด ลา ซอน สองนิ้ว มี อีกครั้งนะครับ เร โด ลาซอน มี แล้วเป่าติดกันนะครับ เรโดลาซอนมี อ่าเดี๋ยวป๋ามินจะเป่าให้ฟังสองครั้งนะครับ สามสี่ อีกครั้งนะครับ โอเคกดพอสแล้วซ้อมเลย อ่า วรรคที่สามนะครับ เดี๋ยวป๋ามินจะเป่าให้ฟังนะครับวรรคที่สาม อีกครั้งนะครับ ซอลลาโด ลาโด อีกครั้งนะครับ ไม่ต้องใช้มือขวาเลยครับใช้แค่มือซ้าย ซอลลาโด ลาโด อ่าเดี๋ยวปามินจะเป่าให้ฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ โอเคครับกดพอสแล้วซ้อมเลย วรรคต่อไปนะครับวรรคที่สี่ เดี๋ยวเป่าให้ฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าวรรคนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ซอลลาโดเรเปิดนิ้วโป้งหลังนะครับ โดลาซอนซอนอีกครั้งนะครับ ซอลลาโดเร โดลาซอนซอนอ่าเดี๋ยวปามินจะเป่าให้ฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่าโอเคครับกดพอสแล้วซ้อมเลย วรรคต่อไปนะครับวรรคที่ห้านะครับ แค่สองโน้ตเองนะครับ โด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  ซอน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 อีกครั้งนะครับ โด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  ซอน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 เดี๋ยวปามินจะปล่อยให้ฟังสองเที่ยวนะครับ โอเคกดพอสแล้วซ้อมเลย ต่อไปวรรคที่หกนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่า ใช้ได้สองกรณีนะครับอ่าฟังนะครับโดโดโดเรมี อีกครั้งนะครับโดโดโดเรมีหรือใครจะใช้เรที่เปิดนิ้วโป้งก็ได้นะครับโดโดโดเรมี อีกครั้งนะครับโดโดโดเรมี อ่าเดี๋ยวปามีนจะเป่าให้ฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่ากดพอสแล้วซ้อมเลย วรรคที่เจ็ดนะครับ อีกครั้งนะครับ ดูนะครับ มีเรโดลา ซอนลาโดเรอีกครั้งนะครับ มี เรเปิดนิ้วโป้ง โดปิดนิ้วโป้ง ลา ซอน ลา โด เร เดี๋ยวปามีนจะเป่าให้ฟังสองครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ อ่ากดพอสแล้วซ้อมเลย ไปวรรคที่แปดนะครับ อีกครั้งนะครับ วรรคนี้มีแค่สองตัวโน้ตนะครับ ดูนะครับ มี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 โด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 อีกครั้งนะครับ มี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 โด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  อีกครั้งนะครับ โอเคกดพอสแล้วซ้อมเลย ไปวรรคสุดท้ายวรรคที่เก้านะครับ อ่าวรรคนี้จะซ้ำเหมือนกันสองครั้งนะครับ อ่าดูนะครับ โดลาซอนลาโดลาโด อีกครั้งนะครับ โดลาซอนลาโดลาโด โอเคครับวรรคนี้เราจะเป่าติดกันสองครั้งนะครับโดลาซอนลาโดลาโดโดลาซอนลาโดลาโดจบเพลงนะครับ เดี๋ยวป๋ามีนจะเป่าให้ฟังนะครับ โอเคครับกดพอสแล้วซ้อมเลย เอาละครับถ้าได้แล้วเดี๋ยวน้องๆเป่าไปพร้อมกับป๋ามีนเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวป๋ามีนจะนับเองนะครับหนึ่งสองสาม เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับป๋าจะมาสอนนะครับเพลงลอยกระทงนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะวันเพ็ญเดือนสิบสองกันแล้วนะครับให้น้องๆไป ฝึกไปซ้อมกันนะครับสามารถไปเป่าตอนลอยกระทงก็ได้นะครับนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของป๋ามีนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ คลิปหน้าป๋ามีนจะมาสอนอะไรนะครับในช่วงป๋าจะมาสอนนะครับสำหรับคลิปนี้ป๋ามีนก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
บ้านสวนป่ามีนขอเสนอ ปฐมวัยครูฟ้า สำหรับน้องๆหนูๆที่อยากเล่นสนุกแบบได้ความรู้ รับนักเรียนตั้งแต่อายุ สาม ขวบถึง หก ขวบ ด้วยบรรยากาศที่เปิดโล่ง เน้นให้นักเรียนได้สัมผัสธรรมชาติ ส่งเสริมพัฒนาการ ผนวกการเล่นเข้ากับการเรียนรู้อย่างลงตัว บริหารงานโดยครูฟ้า เอกปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยทักษิณ สนุกและได้ความรู้ มุ่งสู่พัฒนาการที่เป็นเลิศที่ปฐมวัยครูฟ้า สนใจติดต่อได้ทาง เฟซบุ๊ก หรือโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด สอง มาร่วมสนุกกันนะคะ
บ้านสวนป๋ามีนเปิดสอนดนตรีสำหรับทุกเพศทุกวัยทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลด้วยห้องเรียนที่เปิดโล่งและได้สัมผัสกับธรรมชาติเน้นการสอนในรูปแบบของการรวมวงทำให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์และได้สนุกกับเพื่อนๆช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเล่นดนตรีที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของ Pa Meen Sitpachan และทีมงานทั้งคุณครูพี่โฟกคุณครูพี่นายคุณครูพี่บ๊อบบี้และสมาชิกของวงป๋ามีนอีกมากมายสนใจติดต่อที่ Facebook Pa Meen Sitpachan หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แล้วพบกันนะครับ